สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันหมอพลอยแพทย์จีนหญิงปรียาดาบัวสมบุญผู้ช่วยโฆษกกองทัพเรือค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการกองทัพเรือร่วมใจต้านภัยโควิด -19 ซึ่งผลิตขึ้นภายใต้ศูนย์ตอบโต้ภาวะฉุกเฉินโควิด -19 กองทัพเรือศูนย์ปฏิบัติการกองทัพเรือภายใต้ความร่วมมือจากสำนักงานโฆษกกองทัพเรือและคณะกรรมการจัดทำสารคดีและสื่อโทรทัศน์กองทัพเรือค่ะ
และผมครับจ๊อบนิธิสมุทรโคจรพสบทรรุ่นที่ 18 ของกองทัพเรือ วันนี้มาทำหน้าที่เป็นผู้ร่วมดำเนินรายการกับคุณหมอพลอยครับ คุณหมอครับ เราได้มาเจอกันในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับรู้แน่นอน มีอะไรกันบ้างครับวันนี้ครับ
สำหรับวันนี้นะคะพี่จ๊อบเรามีเรื่องราวดีๆประเด็นต่างๆมากมายเลยนะคะที่จะมาชี้แจงให้ท่านผู้ชมทราบกันค่ะ
ครับ
เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะคะเนื่องจากวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิติมศักดิ์และองค์ประธานคณะกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาพระราชทานเครื่องออกซิเจน high flow แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือของเราจำนวน 10 เครื่องค่ะเพื่อนำไปใช้รักษาผู้ป่วยโควิด -19 ในภาวะวิกฤตค่ะพี่จ๊อบ
เรียกได้ว่านับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นเลยทีเดียวอย่างที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานให้กับปวงชนชาวไทยของพวกเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านทางกองทัพเรือนะครับซึ่งจากเนื้อข่าวเนี่ยเราพูดถึงเรื่องราวต่อไปนะฮะซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆอีกเช่นเดียวกันนะครับว่าตอนนี้ทางโรงพยาบาลของกองทัพเรือ ให้การดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 เนี่ยแล้วก็จำนวนผู้ป่วยค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และโรงพยาบาลสนามพลเรือนสนามฝึกกองทัพเรือบ้านจันทเขมซึ่งจะมีการขยายเตียงเพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งตรงนี้ต้องน่าเป็นห่วงมากๆเลยทีเดียวนะครับเรื่องนี้มีความเป็นมาเป็นไปยังไงคุณหมอเล่าให้ฟังสักนิดนึงครับ
ค่ะเนื่องจากตอนนี้นะคะสถานการณ์โควิด -19 นะคะกำลังรุนแรงและมีแนวโน้มที่จะ เพิ่มผู้ป่วยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะทำให้โรงพยาบาลต่างๆรวมถึงโรงพยาบาลของกองทัพเรือของเรานะคะต้องขยายเตียงเพื่อรองรับผู้ป่วยโควิดเพิ่มขึ้นค่ะและต้องจัดหาเครื่องมือแพทย์นะคะรวมทั้งอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับผู้ป่วยนะคะและบุคลากรทางการแพทย์อีกเป็นจำนวนมากเลยค่ะสำหรับโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือของเรานะคะมีผู้ป่วยที่อยู่โรงพยาบาลมาแล้ว1สัปดาห์เนี่ยถ้าเกิดมีอาการดีขึ้นหรือว่าอาการรุนแรงน้อยลงนะคะก็จะย้ายผู้ป่วยมาที่ step down นะคะเพื่อให้ผู้ป่วยรายใหม่ได้ admit เพื่อรับผู้ป่วยได้จำนวนเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างหอผู้ป่วยเมื่อคนไข้ที่มีอาการน้อยลงได้ย้ายมาอยู่ หอผู้ป่วย step down เพื่อให้ผู้ป่วยรายใหม่เข้ามาเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับหอผู้ป่วย step down นะคะพี่จ๊อบเราใช้สโมสรกรมแพทย์ทหารเรือของเรา ปรับให้เป็นหอผู้ป่วย step down ค่ะสำหรับผู้ป่วยชายจำนวน 40 เตียงค่ะและเปิดหอผู้ป่วยอาคารเทียมเชิดอีก 40 เตียงค่ะสำหรับผู้ป่วยเด็กและสตรีค่ะ
ก็เรียกได้ว่าระดมทุกสรรพกำลังเลยทีเดียวครับในการที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 ที่กำลังค่อยๆทยอยเข้ามาทำการรักษานะครับสำหรับผู้ป่วยที่ดีขึ้นอาการดีขึ้นหรือ step down แล้วเราก็มีพื้นที่ในการที่จะดูแลรักษาต่อไปด้วยนะครับเท่าที่ทราบมาว่าการทำงานแบบนี้เนี่ยมันก็จะต้องมีการรับบริจาคกันด้วยเนาะเพราะว่าหลายๆภาคส่วนก็อยากจะเข้ามาช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุนทรัพย์ในเรื่องของสิ่งของต่างๆนานารวมไปถึงอาหารการกินด้วยที่อยากจะช่วยเหลือซึ่งตรงนี้เนี่ยทางกองทัพเรือของเราก็ยินดีที่จะรับบริจาคด้วยนะสำหรับผู้ป่วยโควิด
ใช่ค่ะ
-19 ซึ่งกำลังตอนนี้รอรับการช่วยเหลือกันอยู่อย่างเร่งด่วนเลยทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้จะมีรายละเอียดยังไงบ้างและสามารถติดต่อได้ที่ไหนตรงนี้ขึ้นให้เลยนะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอยากจะบริจาคทำยังไงติดต่อตรงไหนนี่ครับยังหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้สถานที่ดังต่อไปนี้เลยมีอะไรเพิ่มเติมเชิญเลยครับคุณหมอครับ
หรือสามารถบริจาคร่วมสมทบทุนเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 ให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะตามรายละเอียดที่ให้ไว้ดังนี้เลยค่ะ ค่ะพี่จ๊อบเรายังมีข้อมูลจากโรงพยาบาลสนามพลเรือนนะคะสนามฝึกทรบ้านจันเขมค่ะว่ามีการเพิ่มเตียงให้ผู้ป่วยจากจำนวน232 เตียงเป็น 307 เตียงค่ะเนื่องจากจำนวนผู้ป่วยในพื้นที่นะคะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะและตอนนี้ก็ได้ดำเนินการเพิ่มเตียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะถือว่าบุคลากรทางการแพทย์ในทุกภาคส่วนนะคะทั่วประเทศเนี่ยก็ยังคงทำงานกันอย่างหนักนะคะเพื่อรองรับและรีบรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ให้อย่างเต็มที่ที่สุดเลยล่ะค่ะพี่จ๊อบ
โอ้โหตอนนี้ทางกองทัพเรือนะครับตอนนี้เราก็ขยายพื้นที่มากขึ้นเรื่อยๆแน่นอนครับในเรื่องของพื้นที่เราขยายได้เรื่อยๆแต่เรื่องของบุคลากรทางการแพทย์นี้สำคัญมากๆเลยทีเดียวทุกคนต้องช่วยกันทำงานอย่างเต็มที่ทราบดีครับว่าเหน็ดเหนื่อยแล้วก็บางคนต้องเสียสละกันมากๆเลยทีเดียวก็ร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทุกท่านของกองทัพเรือนะครับรวมไปถึงหน่วยงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยให้ฝ่าฟันวิกฤตโควิด -19 นี้ไปได้โดยเร็วที่สุดนะครับร่วมกันเป็นกำลังใจส่งใจมาก็ได้ ส่งทุนทรัพย์มาก็ได้ส่งของมาบริจาคก็ได้ก็ตามที่อยู่ที่คุณหมอได้แนะนำไปแล้วนะครับ
ค่ะ สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาหรือผู้ที่มีประสงค์ที่ต้องการมอบอาหารปรุงสุกนะคะให้แก่ทีมแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์รวมไปถึงบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์โควิด -19 นะคะทางโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าของเราเปิดให้ทุกท่านร่วมปันน้ำใจมอบอาหารปรุงสุกนะคะหรืออาหารแห้งก็ได้ค่ะและสิ่งของอื่นๆให้แก่ทีมแพทย์พยาบาลนะคะโดยสามารถติดต่อขอมอบโดยตรงได้ที่นาวาโทหญิงนงลักษณ์บุญพิรมหัวหน้ากลุ่มงานโภชนาบำบัดนะคะเบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0996900798 หรือที่ศูนย์รับบริจาคโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือหมายเลขโทรศัพท์ 024752576 และ 0634422614 ค่ะ
อันนี้เสริมให้เล็กน้อยนะครับร่วมกันบริจาคเล็กๆน้อยๆครับใครที่มีกำลังนะสามารถบริจาคได้นะครับทุนทรัพย์ก็ได้เรื่องของขนมนมเนยอาหารการกินรวมไปถึงอาหารปรุงสุกแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันหรือถ้าใครไม่ไหวจริงๆในเรื่องของการร่วมกันบริจาคแนะนำอย่างหนึ่งครับตอนนี้คือร่วมมาตรการของรัฐในการที่จะอยู่บ้านนะหยุดเชื้อเพื่อชาติหรือใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้อย่างที่เราใส่กันอยู่ในขณะนี้นะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็ในการที่พยายามจะหลีกเลี่ยงในการที่จะไปพบปะเจอผู้คนตรงนี้สามารถช่วยชาติได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
มาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องราวของการฉีดวัคซีนโควิด -19 ซึ่งตรงนี้หลายๆคนถามมาเลยทีเดียวว่าเอ๊ะ การฉีดวัคซีนโควิด -19 ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้ฉีดได้ไหมลักษณะเป็นยังไงมีอาการแบบนี้ฉีดได้ไหมซึ่งตรงนี้จะขอมีข้อมูลมานำเสนอให้รับรู้และกันจากข้อมูลที่เราได้รับจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งเป็นข้อมูลจริงๆและเป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลยทีเดียวอย่างข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าควรฉีดวัคซีนในสถานพยาบาลที่มีความพร้อมและสามารถรับมือกับอาการรุนแรงและควรเฝ้าระวังอย่างน้อย30นาทีหลังจากที่ได้รับวัคซีนซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์กับคนที่ไปรับวัคซีนมาเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวอย่างหลายๆคนเนี่ยพอไปรับวัคซีนแล้วบางทีเราไม่รู้ว่าโดยภูมิต้านทานดั้งเดิมของร่างกายเราเนี่ยเมื่อรับวัคซีนเข้าไปแล้วจะมีผลยังไงบ้างเพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยครับครึ่งชั่วโมงเราอยู่ในสถานพยาบาลเหล่านั้นก่อนเพื่อดูแลให้เราเนี่ยปลอดภัยมากที่สุด ข้อที่2ครับถ้าฉีดวัคซีนแล้วติดเชื้อโควิดจะเป็นอย่างไรหลายๆคนถามเลยครับว่าถ้าเกิดว่าฉีดไปแล้วเอ๊ะแล้วระหว่างนั้นติดพอดีเป็นยังไงคำตอบที่ได้รับคือ อาจจะเป็นการติดเชื้อแบบไม่มีอาการหรืออาการน้อยเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อสู่คนที่อ่อนแอกว่านะครับจึงควรจะสวมแมสหรือสวมหน้ากากแบบนี้เว้นระยะห่างทางสังคมแล้วก็ล้างมือแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วยไม่ให้นำเชื้อเนี่ยไปแพร่ให้กับคนที่อ่อนแอกว่าข้อที่2นะครับข้อที่3ครับ เราจะสามารถฉีดวัคซีนอื่นๆให้กับตัวเองได้ไหมในช่วงเวลาที่เราฉีดวัคซีนโควิด -19 ไปแล้วเช่นไข้หวัดใหญ่คอตีบบาดทะยักหัดเยอรมันในระยะใกล้เคียงกับการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะฮะซึ่งอันนี้เขาต้องบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขลุกขึ้นมาบอกว่าควรฉีดวัคซีนเหล่านี้ ห่างกับโควิด -19 อย่างน้อย 4 สัปดาห์ อันนี้คือผู้ความชัดเจนเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
4 สัปดาห์ เพราะว่าการฉีดวัคซีนของเราเนี่ยมี 2 เข็มเนาะโควิด -19 2 เข็ม
ค่ะ
เข็มแรกปุ๊บระหว่างการรอต่างๆ อย่าเพิ่งไปฉีดอะไร และก่อนหลังการฉีดวัคซีนโควิด -19 4 สัปดาห์ ค่อยไปฉีดวัคซีนตัวอื่นๆนะครับไล่เรียงต่อมานะครับในหัวข้อที่ 4 เขาบอกว่าผู้ป่วยโรคมะเร็งแบบไหนที่ควรได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ก่อนคำตอบก็คือผู้ป่วยมะเร็งทุกชนิดที่อยู่ระหว่างการรักษาด้วยเคมีบำบัดควรจะฉีดวัคซีนโควิด -19 กันก่อนเนี่ยผมไปถามมาได้ 4 ข้อด้วยกันคุณหมอพรมีเพิ่มไหมฮะ
มีแน่นอนค่ะ
มาเลยครับมา
<laughs> มาข้อที่ 5 นะคะแอปพลิเคชัน LINE หมอพร้อมมีประโยชน์อย่างไรแอปพลิเคชัน LINE หมอพร้อมนะคะจะสามารถเลือกโรงพยาบาลที่จะฉีดได้และนัดเวลาเพื่อฉีดวัคซีนค่ะและให้ข้อมูลทางอาการแพ้ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ได้รับวัคซีนนะคะนอกจากนี้นะคะยังติดตามอาการที่เกิดข้างเคียงหลังจากได้รับวัคซีนนะคะรวมไปถึงจะแจ้งเตือนเราในการฉีดวัคซีนในเข็มที่ 2 ค่ะ ข้อ 6 ค่ะถ้าเคยติดโควิดแล้วการรับวัคซีนจะเป็นอันตรายหรือไม่คำตอบคือไม่อันตรายค่ะแต่ควรฉีดหลังจากติดเชื้อแล้วอย่างน้อย 3-6 เดือนนะคะหรืออาจจะฉีดแค่เพียง 1 เข็มก็เพียงพอแล้วค่ะ ข้อ 7 นะคะวัคซีนโควิดสามารถฉีดสลับชนิดกันได้หรือไม่ สำหรับในตอนนี้นะคะยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะคะว่าฉีดได้หรือไม่เพราะยังไม่มีวิจัยรองรับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพลอยแนะนำหรือสาธารณสุขแนะนำนะตอนนี้ก็คือแนะนำให้ฉีดเป็นยี่ห้อเดียวกันในโดสที่ 1 และโดสที่ 2 ค่ะ ข้อ 8 นะคะสำหรับชาวมุสลิมนะคะที่อาจสงสัยว่าวัคซีนโควิดเนี่ยเป็นฮาลาลหรือไม่ จะฉีดได้หรือไม่ในชาวมุสลิมคำตอบคือสำหรับวัคซีนแอสตราเซเนกาไฟเซอร์โมเดอร์นาและซิโนแวคนะคะผู้ผลิตวัคซีนเหล่านี้เขายืนยันนะคะว่าวัคซีนไม่มีส่วนผสมใดๆของสัตว์ค่ะเพราะฉะนั้นฉีดได้ค่ะข้อที่ 9 นะคะหากถูกสัตว์กัดหลังฉีดวัคซีนโควิดนะคะพี่จ๊อบ
ครับ
เราจะสามารถไปฉีดวัคซีนกันพิษสุนัขบ้าได้หรือไม่
อืม
คำตอบคือได้ค่ะเพราะว่าการที่เราได้รับโดนกัดมาอย่างเงี้ยจริงๆแล้วก็ถือว่าโรคพิษสุนัขบ้าก็น่ากลัวพอกับโควิดเลยนะคะต้องรีบไปฉีดนะคะ
อืม ครับ ก็จะอาการหนักกว่าโควิดด้วยซ้ำไปฮะพิษสุนัขบ้านี่น่ากังวลมากๆเลยทีเดียวก็ฉีดได้นะสรุปว่าฉีดได้เนาะฉีดได้นะฮะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ฉีดได้ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะวัคซีนโควิดผ่านมาตรการหรือยังมีเกณฑ์การทดสอบอย่างไรนะคะคำตอบวัคซีนที่เข้ามาในประเทศไทยทุกชนิดผ่านเกณฑ์ขององค์กรอนามัยโลกนะคะแล้วก็ผ่านสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ในประเทศไทยนะคะต้องมีการทดสอบในห้องปฏิบัติการทดสอบในสัตว์ทดลองและรวมถึงทดสอบในมนุษย์ถึง3ระยะค่ะ
ก็ถือได้ว่าเป็นข้อมูลดีๆนะครับที่เรามานำเสนอให้รับรู้กันในเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด -19 เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนตอนนี้กำลังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะมันเป็นแบบนี้มันควรจะฉีดหรือไม่ฉีดหรืออะไรยังไงและสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าณวันนี้ครับประเทศไทยของเรา คือตอนนี้ต้องบอกว่าเราต้องช่วยกันฉีดวัคซีนแล้วล่ะลุกขึ้นมาแล้วก็ฉีดวัคซีนเพื่อให้เกิดภูมิต้านทานหมู่
ค่ะ
เพื่อจะต่อสู้กับโควิด -19 ได้มากที่สุดและก็เร็วที่สุดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในขีดจำกัดที่เราพูดมา 9 ข้อทั้งหมดทั้งมวลไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น อย่างที่บอกว่าพูดถึงพี่น้องชาวมุสลิมนะชาวอิสลามต่างๆนะซึ่งตรงนี้ก็บอกว่าส่วนผสมเขาแน่นอนแหละเขาไม่ได้มีเรื่องของเนื้อสัตว์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้สบายใจได้ หรือเรื่องของ การวัคซีนพิษสุนัขบ้าหรืออะไรเงี้ยอะไรที่มันเป็นโรคเร่งด่วนตรงนี้ผมว่าถ้าดีที่สุดนะ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ตามไปที่โรงพยาบาล
ค่ะ
และไปแจ้งเขาตามอาการอย่าไปรักษาด้วยตัวเองผมว่าอันนี้ดีที่สุดนั่นเองนะฮะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับและที่สำคัญครับ
ค่ะ ค่ะ
เท่าที่ทราบมาในปัจจุบันนะครับหน่วยงานต่างๆของกองทัพเรือเราก็มีมาตรฐานในการป้องกันโรคโควิด -19 กันทุกๆหน่วยงานเลยทีเดียว วันนี้เห็นบอกว่ามีเรื่องราวดีๆของแต่ละหน่วยงาน มานำเสนอให้เราได้รับรู้ด้วย
ใช่ค่ะพี่จ๊อบ ค่ะกับการเคลื่อนไหวของหน่วยงานต่างๆในกองทัพเรือนะคะก็เรียกได้ว่าเราแทบหลายๆหน่วยงานเลยนะคะได้ส่งเสริมมาตรการป้องกันโควิด -19 ค่ะให้กำลังพลของเราทุกหน่วยนะคะซึ่งในวันนี้นะคะพลอยขอนำเสนอหน่วยงานที่มีชื่อว่ากรมการขนส่งทหารเรือค่ะ ซึ่งกรมการขนส่งทหารเรือจะมีแนวทางการป้องกันโควิด -19 อย่างไรนั้นวันนี้เราได้รับเกียรติจากพลเรือตรีสาธิตนาคสังเจ้ากรมการขนส่งทหารเรือค่ะมานำเสนอเรื่องราวดีๆให้เราได้รับชมกันนะคะไปชมสกู๊ปพิเศษจากทางรายการได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด 2019 ในช่วงที่ผ่านมา โดยเฉพาะเป็นการระบาดในห่วงก่อนวันสงกรานต์ซึ่งเป็นเทศกาลหยุดยาว กรมการขนส่งทหารเรือเป็นหน่วยงานที่ มีหน้าที่ดูแลให้บริการหน่วยต่างทั้งในกองทัพเรือส่วนราชการและหน่วยนอกกองทัพเรือ คือมาตรการเดิมที่เราใช้อยู่เราก็ใช้อยู่อย่างเข้มงวดเช่นการติดตามเฝ้าระวังไทม์ไลน์ต่างๆการคัดกรองเมื่อ ทหารหรือข้าราชการกลับเข้ามาในหน่วยโดยการตรวจเช็คอุณหภูมิร่างกายวันละ2 ครั้งการรักษาระยะห่าง กับมาตรการต่างๆที่กองทัพเรือหรือทางรัฐบาลได้กำหนดไว้ แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดที่ผ่านมา มีความรุนแรงแล้วก็เราไม่ทราบว่ากำลังพลที่ กลับจากสงกรานต์เนี่ย ไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือมีภูมิลำเนาที่เสี่ยงหรือมีกิจกรรมเสี่ยง เราจำเป็นต้องเพิ่มมาตรการการคัดกรองเชิงรุกเพิ่มขึ้นครับ ครับปัจจุบันกรมขนส่งทหารเรือมีการจัดยานพาหนะสนับสนุนหน่วยงานราชการในกองทัพเรือและส่วนข้างเคียงประมาณเดือนละ 2,000 เที่ยวเรืออีกประมาณ 100 เที่ยวต่อวันซึ่งเป็นภาระที่ค่อนข้างสูงฉะนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องลดความเสี่ยงด้านนี้ครับ ขอให้กำลังพลกองทัพเรือทุกท่านมีความมั่นใจว่ากรมการขนส่งทหารเรือจะดำเนินการมาตรการทุกวิถีทางเพื่อให้การให้บริการยานพาหนะของกรมการขนส่งทหารเรือมีความปลอดภัยจากโรคโควิด 2019 เราจะมีความมุ่งมั่นดำเนินการโดยไม่ลดละภายใต้คำขวัญพลังสามัคคีพลังราชนาวีครับ
โอ้โห ก็เรียกได้ว่าเป็นการร่วมมือกันในหลากหลายภาคส่วนเลยทีเดียวนะครับ อย่างเรื่องราวของกรมการขนส่งทหารเรือ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นหน่วยงานสำคัญเลยทีเดียวในการที่จะว่าง่ายๆ ก็คือมีหน้าที่รับส่งบุคลากรของกองทัพเรือในการไปทำงานในการที่จะย้ายพื้นที่ต่างๆนานาในเรื่องความสะอาดความปลอดภัยในเรื่องของโควิด -19 อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆ ถ้าในกรณีเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นมาหรือความสะอาดที่เกิดขึ้นมันไม่ได้มาตรฐานขึ้นมาแล้วก็บุคลากรของกองทัพเรือก็มีโอกาสติดโควิด -19 ได้เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นทางท่านเจ้ากรมท่านก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในตรงนี้ท่านก็เรียกว่าดูแลกันอย่างรายละเอียดทุกเม็ดเลยทีเดียวนะครับกับเรื่องราวต่อๆไปซึ่งอันนี้ต้องบอกว่ามีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยในปัจจุบันเพิ่งเห็นภาพข่าวมาด้วยว่ายังไงเล่ามาเลยครับ
ค่ะ ค่ะและในช่วงนี้นะคะเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์พี่น้องประชาชนค่ะตอนนี้กองทัพเรือนะคะได้นำรถครัวสนามช่วยเหลือในพื้นที่การแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะ
โอ้โหเรื่อง รถครัวสนามอันนี้เห็นเลยว่าท่านผู้บัญชาการทหารเรือท่านก็ลงพื้นที่ด้วยตัวท่านเองเลยทีเดียวนะครับพลเรือเอกชาติชายศรีวรขานนะครับท่านผู้บัญชาการทหารเรือซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่าภาพที่เราได้สัมผัสเมื่อภาพข่าวที่ออกไปตามช่องทีวีต่างๆนะครับท่านก็ลงไปในพื้นที่แล้วก็ช่วยกำกับการดูแลการจัดสรรในเรื่องของรถครัวสนามซึ่งตรงนี้สิ่งที่ผมเห็นชัดเจนเลยก็คือว่าภารกิจของรถครัวสนามในยามศึกสงครามแน่นอนละคือทำอาหารให้กับ ทหารเรือแล้วก็รวมไปถึงคนที่ร่วมรบกันในเวลานั้นแต่ช่วงเวลานี้สิคุณผู้ชมครับช่วงเวลาของโควิด -19 ในยามที่เราทุกคนต้องร่วมมือกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันกองทัพเรือก็เนี่ยแหละครับนำรถครัวสนามลงพื้นที่แล้วท่านผู้บัญชาการทหารเรือก็จัดการเต็มที่เลยทีเดียวเรื่องราวเป็นยังไงเล่าให้ฟังสักเล็กน้อยครับ
ค่ะโดยมีหน่วยนะคะมีหน่วยรับผิดชอบดังนี้ค่ะมีกรมพลาธิการทหารเรือค่ะมีหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งค่ะหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกำลังพลจิตอาสากองทัพเรือโดยฐานทัพเรือกรุงเทพค่ะโดยตอนนี้นะคะก็ได้เข้าในพื้นที่ต่างๆมากมายนะคะซึ่งกองทัพเรือเพื่อประชาชนร่วมใจต้านภัยโควิด -19 จะปฏิบัติภารกิจในการประกอบอาหารช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชุมชนต่างๆไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเลยละค่ะ
อย่างที่พูดจริงๆครับกองทัพเรือเพื่อประชาชนนะครับในภาวะการโควิด -19 ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับทางกองทัพเรือก็ระดมสรรพกำลังทุกๆวิถีทางนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงเวลานี้ในเรื่องของเศรษฐกิจทุกคนลำบากแน่นอนนะ
ค่ะ
อาหารการกินลำบากแน่นอนเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ลงมีครัวสนามมีรถครัวสนามลงมาในพื้นที่ทำอาหารให้รับประทานกันอย่างน้อยก็ช่วยบรรเทาทุกข์ไปได้ในระดับหนึ่งและที่ย้ำชัดเจนก็คือว่าเราจะช่วยแบบนี้ไปจนกระทั่งสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 จะคลี่คลายกันเลยทีเดียวก็เรียกว่าช่วยกันเต็มที่นะครับนี่คือ ทุกอย่างของกองทัพเรือมีอะไรเรางัดมาเต็มที่เลยทีเดียวครับ
สำหรับในวันนี้นะคะ ก็ได้นำเสนอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโรคโควิด -19 ในเรื่องต่างๆ ให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันไปแล้วนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่จ๊อบนิธิสมุทรโคจรพสบรุ่นที่
ขอบคุณครับ
18 มากเลยนะคะที่
ครับ
ให้เกียรติมาร่วมเป็นผู้ดำเนินรายการร่วมกับพลอยค่ะ
ครับก็ขอบคุณทาง รายการเช่นเดียวกันครับที่ให้ผมมีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งของผู้ดำเนินรายการนะครับได้รับรู้เรื่องราวข่าวสารของกองทัพเรือมากยิ่งขึ้นและได้เห็นภารกิจที่หลากหลายของกองทัพเรือมากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญมีโอกาสมาทำงานกับคุณหมอคนสวยข้างๆตรงนี้ด้วยโอกาสหน้าเดี๋ยวกลับมาพบกันอีก
เรียนเชิญนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และในวันนี้นะคะดิฉันหมอพลอยและพี่จ๊อบนิธิต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ได้อีกครั้งในรายการกองทัพเรือร่วมใจต้านภัยโควิด -19 วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ